นานมาแล้วมีบัณฑิตผู้หนึ่งชอบทำตนเป็นสุภาพชน เขาโปรดปรานหินทับกระดาษที่ตนเองสะสมไว้เป็นที่สุด ทุกครั้งที่มีแขกมาเยือนจะต้องนำออกมาอวดอยู่เสมอ ทว่าแขกทั้งหลายกลับกล่าวว่าหินทับกระดาษนี้เป็นเพียงหินธรรมดา หาได้มีความพิเศษใดไม่ บัณฑิตได้ยินดังนั้น จึงจำต้องเล่าเรื่องราวประหลาดในอดีตให้พวกเขาฟัง เมื่อครั้งบัณฑิตยังเยาว์วัย เขาหลงไหลในการทัศนาจรเป็นอย่างยิ่ง ครั้งหนึ่งเขาเหน็ดเหนื่อยจากการเร่งเดินทาง จึงหาหินก้อนใหญ่เพื่อเอนกายพักผ่อนและเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว ขณะที่หลับสนิทนั้น พลันรู้สึกว่าก้อนหินขยับจึงรีบลืมตาขึ้น และเห็นว่าบนก้อนหินขรุขระนั้นมีกะโหลกศีรษะนับไม่ถ้วน